ค่ะเพื่อนๆ กลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วใช่ไหมคะ เราคุยกันค้างอยู่เนาะเรื่องเรื่องระบบโรงเรือน อาอาจารย์พักเรียบร้อยละ เดี๋ยวส้มจะสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่อง ระบบการปลูกกัญชาทั่วโลกค่ะอาจารย์คะมันมีกี่วิธีคะมันซึ่งเท่าที่ส้มทราบมาเนี่ยมันมีหลายวิธีมากทั้งทั้ง indoor outdoor ปลูกบนตึก ปลูกในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์ช่วยขยายความให้ส้มนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ได้ อย่างนี้แล้วกันนะฮะว่าการปลูกพืช
ค่ะอาจารย์
โดยทั่วไป
ค่ะ
มันก็จะเป็นระบบที่ไม่ซับซ้อนก็ได้
อ่าฮะค่ะ
แต่พอมาถึงกัญชาเนี่ย
ค่ะ
เราใช้ในการแพทย์
อ่าใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
ความปลอดภัยระดับสูง
ถูกต้องค่ะอาจารย์
ก็ระบบที่ใช้กันเยอะๆแต่ว่าต้นทุนมันสูงมาก
ค่ะ อ่าฮะ
ชาวบ้านคงทำไม่ได้ก็คือระบบ indoor
ค่ะอาจารย์
คือปลูกในอาคารที่ปิดมิดคือหลักการเนาะ
ปิดมิดอ่าค่ะค่ะ
ปิดมิดควบคุม
อ่าควบคุมทุกอย่างเลยทุกปัจจัยเลย
ได้หมด แสง ทุกปัจจัยเลย
ค่ะอาจารย์
ข้อดีของนั้นก็คือหนึ่งเราต้องการยังไงเราติดเซ็นเซอร์
อ่าฮะ
วัด แล้วมีโปรแกรมควบคุม
ค่ะ ค่ะ
ทำงานอัตโนมัติ
อื
ไอ้นั่นก็คือตามที่เราวิจัยมาทั้งหลายจะถูกควบคุมได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ม ค่ะอาจารย์
ผมถามว่าเกือบเพราะแร่ธาตุอาหารมันไม่ครบ
ค่ะอาจารย์
ความแตกต่างกับ indoor จริงๆเนี่ย
ค่ะอาจารย์
เราเรียกว่ามันได้แร่ธาตุอาหารตามที่เราต้องการ
อ่าฮะ
แต่ความเป็นธรรมชาติมันน้อย
อ่าค่ะอาจารย์
คำว่า indoor นี่คือแสงเสริงเข้าไม่ได้
ค่ะ
ทุกอย่างแสงเทียม
ค่ะอาจารย์
น้ำเทียมอะไรทุกอย่างเทียมหมดปุ๋ยยาทั้งเทียมหมด
ค่ะอาจารย์ อ่า อ่า เราควบคุมทุกอย่างเลยอืม
ควบคุมทุกอย่าง มันก็มีข้อดีตรงเสียหายน้อย
ค่ะอาจารย์
ได้ผลตามที่ต้องการ
ค่ะอาจารย์
แต่ cost มันสูงมากๆงาน
อืม
เป็นตารางผมว่างานหนึ่งนี่ก็เป็นร้อยล้าน
ว้าว
ครับแบบที่
อืม
ใหญ่ๆที่เขาทำด้วยระบบตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ทั่วไป
ค่ะอาจารย์
เนาะ หนึ่ง indoor ที่เมื่อกี้ผมว่า
ค่ะ
พวกเราคงทำกันไม่ได้เออจะต้องเป็นอ่งค์กรใหญ่ๆเป็นมหาวิทยาลัยหรือเอกชนที่ลงทุนสูงๆนะเป็น medical grade จริงๆแต่พวกนั้นไม่ใช่ออร์แกนิก
ไม่สามารถใช อ่าใช่ ใช่ค่ะใช่ อ่า ค่ะอาจารย์ อ่า
ต้องต้องแยกนะคือใช้ทุกอย่างคือสารเคมี
ค่ะอาจารย์
ปุ๋ยที่ใส่ก็คือเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
ทุกหยดน้ำก็คือเคมี
ม อ๋อ ค่ะอาจารย์
นะครับแสงก็ยังแข็งเคมีแสงเทียมเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะเพราะว่ากัญชานี่มันจะ sensitive ต่อเรื่องแสงก็คือต้องสเปกตรัมแสง
อ้าว อ่าใช่ใช่
นะก่อนที่จะปลูกจะต้องคำนวณเรื่องแสง
อ่าค่ะ
แสงสีอะไรสีอะไรความเข้มข้นของแสงเท่าไหร่
ค่ะอาจารย์
ซึ่งต้นทุนเนี่ยมันสูงเพราะว่าทุกอย่างที่ใช้
อือฮึ
จะเกิดพลังงานมันจะร้อน
ค่ะ อ่าค่ะอาจารย์
งั้นก็ต้องติดแอร์ต้องอะไรโอ้โหมันจะ
อ๋อ
ยุ่งยากไปใหญ่
อ่าค่ะอาจารย์
นะครับไอ้นั่นคือระบบ indoor จริงๆระบบมิดชิดเราแปลว่าง่ายๆแบบที่สองก็คือแบบตรงกลาง
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์ อ่า ค่ะอาจารย์
คุณภาพสูง
ค่ะ
แต่ก็มีหลายระดับ
ค่ะอาจารย์
ก็คือระบบ greenhouse
อ่าใช่
แสงธรรมชาติ
ค่ะ
มีม่านปิดเปิดได้
อ๋อ
ระดับหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการจะออกดอกแล้วก็
อ่า
ปิด
อืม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 
จะ auto ไม่ auto ไอ้นี่ว่ากัน
ค่ะ
แล้วในระบบนี้เราก็ติดเซ็นเซอร์ทั้งหมด
อืมอืม
ติดเซ็นเซอร์ตั้งแต่เซ็นเซอร์มันจะมีสองส่วนคือส่วนที่ ในระบบปุ๋ยยา
ค่ะอาจารย์
เราไม่ใช่ระบบ dose inline คือสูบปุ๋ยเข้าไปในท่อ
อ่าค่ะ
แต่นี่จะเป็นปุ๋ยที่เราผสมเสร็จ
ค่ะอาจารย์
ติดเซ็นเซอร์ควบคุม
ค่ะ
มิเตอร์จ่ายน้ำ
อ๋อ
ควบคุม พี เอช ควบคุมค่า อี ซี
ค่ะอาจารย์
ความเข้มข้นของของสารเคมี
ค่ะ
แล้วก็เซ็นเซอร์นี่สามารถตั้งโปรแกรมที่จะจ่ายน้ำเป็นลิตรได้เป็นซีซีเลย
อืม อืม
เช่นคุณส้มบอกว่าต้นกัญชาระยะนี้
อืมอืม ต้องการน้ำเท่านี้
เท่านี้แบ่งจ่ายกี่ครั้งเออมันจะเช่นว่าสิบโมงเที่ยง
อ่าเราก็ตั้งโปรแกรมอ่า ค่ะอ่าฮะอ่าฮะ
บ่ายสองบ่ายสามเงี้ย
ค่ะอาจารย์
มันก็ใส่ตามนั้น
อืม
สองมันยังลิงก์กับเซ็นเซอร์ตัวที่อยู่ในอาคารคือเซ็นเซอร์วัดแสง
ค่ะอาจารย์ อืม
เซ็นเซอร์ติดวัดคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยก็ได้
อืม
แล้วก็ไปสัมพันธ์กับตัวดูดอากาศ
ค่ะ
เพื่อลดอุณหภูมิ
ค่ะอาจารย์
อันนี้จะควบคุมได้ระดับหนึ่งไม่เท่ากับ indoor
ค่ะอาจารย์
นะหมายถึงว่าอุณหภูมิเนี่ยถึงแม้จะติด evap ก็ช่างคือมี
ค่ะ
evap ด้วยนะ
อ่าค่ะ
evap เนี่ยก็สามารถที่จะลดได้อากาศจากข้างนอกอุณหภูมิเนี่ยก็ประมาณ ห้าหก องศา
อื
เก่งละ
มอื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 ม
มันไม่เหมือนกับใน indoor ที่ควบคุมอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ อ่าอ่าตัวนั้นคือเขาควบคุมทุกอย่างอ่า
ใช่ อันนี้จะควบคุมได้ระดับหนึ่ง
อ๋อโอเคค่ะอาจารย์
นะต้องเข้าใจโรคแมลงก็ยังมีอยู่บ้าง
อืมอืมอืม
นะเพราะงั้นไอ้เรือนโรงเนี่ยจะสำคัญคุณทรง
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นเราจะจริงๆเราจะใช้หลังคาโค้ง
อ่า
เพราะหลังคาโค้งเนี่ยแล้วเราไปติดตัวดูดอากาศ
ค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์
ส่งออกเราจะไม่ใช้กอไก่หลังคากอไก่เพราะเวลาฝนสาดแล้วมันจะเสียหายความชื้นเข้า
อ๋ อ อื ม
นะครับ
อืมอืม
แล้วก็การระบายอากาศก็ไม่ดีแล้วถ้าผิดทิศทางลงก็กินลมโรงพังทั้งโรง
อืม อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ greenhouse เนี่ย
ค่ะอาจารย์
ก็มีหลายสเปค
ใช
อย่างที่เราทำกันแบบโรงหนึ่งสองสามแสนอะไรเนี่ยเนาะ
่ อ่า ค่ะ
ก็เป็นสเปคแบบที่เกษตรกรพอลงทุนได้
ค่ะอาจารย์
นะครับพอลงทุนได้แล้วก็ระดับการควบคุม
ค่ะ
ก็ได้อยู่ระดับหนึ่ง
อ่า
นะหมายถึงว่าเราจะปรับอะไรไม่ได้ความชุ่มความชื้นอะไรไม่ได้
อ่าใช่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 
แต่เราก็อาจจะติดอะไรอะแค่ smart farm เปิดปิด
อ่าค่ะ
timer
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นพื้นฐาน
อืม
มันมันผมผมไม่เรียกว่า smart smart farm เนี่ยผมก็เรียกว่าแค่ ทดแทนความขี้เกียจของเรา เปิดปิดซึ่งข้อเสียเยอะ
<laughs> ค่ะ
สมมติว่าคุณส้มติด timer วันหนึ่งตั้งสองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ตอนนี้ตอนบ่ายฝนตก
ค่ะอาจารย์
เครื่องก็ยังทำงานอยู่เพราะว่ามันไม่ auto
อืมอ่าค่ะอาจารย์
มันแค่ตั้งเวลา timer ผมไม่เรียกว่า auto
อ่าอ๋อค่ะค่ะ
แต่ถ้า auto หมายถึงว่า แสงไม่มีปุ๊บ มันจะตัดไม่ทำงาน
อื มอืมอืม
อันนี้คือ auto
ค่ะอาจารย์
เพราะมันเริ่มคิดเป็น
ค่ะอาจารย์
แต่ตั้ง timer ผมว่ามันมันยังไม่ได้คิดเนาะ
อ๋อฮะ
เออ smart farm เนี่ยมันไม่ได้คิดอะไรคุณแค่ตั้ง
มันไม่ได้คิด มันตั้งเวลาไว้
ตั้งเวลาไว้ ตอนนี้เนี่ยต้นไม้ที่จะตายก็จุดเนี้ยเยอะ
<laughs> อ๋อค่ะอาจารย์
พอสมมติว่าเอาวันนี้ฝนตกหรือแดดไม่มี
อ่าฮะ
ความชื้นคุณต้องลดลงเพราะว่ามันไม่คายน้ำไม่ไอ้นี่
อืม
แต่ว่าเครื่องคุณตั้งไว้ตามเวลามันก็ยังรดน้ำอยู่
อื มอืมค่ะ
แล้วสมมติว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าเย็นๆแดดไม่มี
ค่ะอาจารย์
คุณก็ยังรดน้ำปกติ มันก็จะเน่า
อืม
เพราะงั้นระบบที่จะปลูกอย่างพวกนี้ต้องระวังเรื่องวัสดุปลูก
ค่ะอาจารย์
ต้องต้องศึกษาให้ดีว่าหนึ่งคุณจะใช้ที่ระบายน้ำเร็ว
อ่าฮะค่ะอาจารย์
ระบายน้ำยาก
ค่ะอาจารย์
ระบายน้ำเร็วก็คือเปลืองน้ำหน่อย
อ่าค่ะ
ระบายน้ำยากก็คือประหยัดน้ำแต่ความเสี่ยงก็มี
อ่าฮะ อ
ถ้าคุณตั้ง timer ระบบไอ้
ืม
smart farm ธรรมดา
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ระบบ outdoor ที่เราอาจจะใช้ปลูกกับกัญชง
อืม
ซึ่งจะควบคุมอะไรไม่ได้
อืมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ค่ะอย่างของส้มเนี่ยค่ะก็จะเป็นระบบอ่าเป็นโรงเรือน greenhouse เหมือนกันแต่ว่าของส้มเนี่ย
greenhouse อ่า
manual ค่ะ
อ่าใช่
manual ล้วนๆเลยค่ะเพราะว่าส้มจะทำเองทุกกระบวนการเลยตรงนี้
ครับ จริงๆแล้วการทำเองตรงเนี้ย
ค่ะอาจารย์
ข้อดีมีเยอะก็คือหนึ่งคุณส้มจะรู้เรื่อง ผมเรียกว่า content
อ่า อ่า
คือรู้ว่าควรจะปฏิบัติยังไง
อ่าใช่ค่ะใช่
แต่มันไม่มีตัวช่วย
อ่าใช่ค่ะมันจะไม่มีตัวช่วย
ตรงที่ คุณส้มไม่มีเซ็นเซอร์วัด
อ่าฮะ
เช่นวัดความชื้นคุณส้มก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่คุณส้มก็ยังให้น้ำเท่าเดิม
มีนะมีส้มมีตัววัดความชื้นแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับ
อ่าก็มี อ่า ไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม
อ่าใช่ค่ะใช่
คือปกติแล้วเรือนโรงพวกนี้นิดหนึ่งไอ้เครื่องวัดทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีสเปคเกษตรซึ่งเราจะไม่ใช้
อ่า อ่าฮะ
เราจะใช้สเปคแบบอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมเลย
อย่างลูกบิดเนี่ยก็ต้องอย่างน้อยแสนครั้ง
อืม
จอนี่สัมผัสได้หมด
อืม
แล้วก็ทุกอย่างเซ็นเซอร์นี่เอาไปเขียนโปรแกรมพอตเป็นกราฟเป็นนาทีได้เลย
ค่ะ อ๋อโอเคโอเค
พอตเป็นกราฟเป็นตารางได้
ดูย้อนหลังได้ด้วย
โดยที่ ย้อนหลังได้เป็นปี
อ่าโอเค
คุณส้มก็ไม่ต้องไปนั่งคิด
ไม่ต้องคิดด้วยแล้วก็ไม่ต้องจดบันทึก
แล้วพอ เออพอมันพอสมมุติว่าต้นไม้มีปัญหา
<laughs> ค่ะ
คุณส้มเอ๊ะทำไมมันเหี่ยว
อ่า
คุณส้มก็ไปดูกราฟ
กราฟ
อ๋อมันความชื้นมันสูงเพราะมันจะพอดเลยความชื้นเท่าไหร่เพราะเราติดเซ็นเซอร์ในถุง
อ่า อ้าวค่ะ อ๋อ
แต่เราก็ไม่ได้ติดทุกต้นนะเราก็สุ่มตัวอย่าง
ค่ะ สุ่มตัวอย่าง
เพราะมันแพงไอ้อุปกรณ์มาตรฐานนะถ้าติดมากมันก็ดีแต่มันจะเปลือง
ค่ะ ค่ะ มันจะเปลืองค่ะเพื่อนๆค่ะซึ่งมันแพงนิดนึงค่ะ
อ่า <laughs> ซึ่งไอ้อุปกรณ์เนี่ยมันมีหลายเกรดหลายคาตัวตั้งแต่ระดับร้อยยันหมื่น
อืม อื
ตัววัดไอ้สเปกตรัมแสงนี่
ม
ถ้าตัวครบชุดใหญ่ๆตัวหลายล้านนะ
อืม
แต่ที่เราทำอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวระดับแค่หมื่น
แพง อ่าฮะ
แล้วก็เครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์ก็ห้าหกพันถึงหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
คาร์บอนไดออกไซด์มีความสำคัญ
ใช่
ที่จะเป็นตัวกระตุ้นสาร
อ่า
ต่างๆที่พิเศษเทอร์ปงเทอร์ปีน
ค่ะ อ่าค่ะ
นี่ถามว่าไอ้ outdoor อย่างเงี้ยไอ้ greenhouse ที่เป็นตะข่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ถ้าให้ดีถ้าเราจะ control เนี่ยเราควรจะติดตัวม่านรูดได้อีกตัวเป็นพลาสติกข้างนอก
อ๋อ
เพราะว่าถ้าอัดคาร์บอนไดออกไซด์มันเป็นแก๊สมันก็จะระเหย
ค่ะอาจารย์อ่า
มันก็ control ไม่ได้เออเราก็ปิดื
เราสมควรที่จะปิดอ
ปิด
ม
ในช่วงที่ใช้
ได้ความรู้อีกแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวส้มสร้างโรงเรือนครั้งต่อไปส้มจะทำโรงเรือนเป็นสองชั้น
<laughs> นะ ก็ใช้มือหมุนธรรมดาก็ได้ใช้ใช้ไอ้เนี่ยเรามือหมุนก็มีขาย
อื ม อ่าใช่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 
ใช่ไหม มันก็ตัวมือหมุนแล้วจะเป็นลอก
อ่า
ของแบบที่เขาถ้าลงยาวเราก็ใช้ลอกแบบที่เขาเลี้ยงไก่ยาวๆชุดหนึ่งไม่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 กี่พัน
เอาค่ะ โอเคโอเค
เออแล้วก็กดปุ๊บมันก็จะม้วนยาวได้เป็นร้อยเมตรมันทำงาน torque มันมันมันเยอะ
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่อเรื่อง outdoor กันค่ะอาจารย์
ครับ ครับตัวนี้ outdoor เนี่ยก็คือ หนึ่งเราควบคุมอะไรไม่ได้
ค่ะอาจารย์
งั้นคนปลูก outdoor ต้องดูฤดูกาล
อื
ที่
ม
มันเหมาะสม
อืม
เช่นเราจะเอาดอก
ค่ะอาจารย์
โดนฝนไม่ได้
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่ใช่สำคัญมากๆเลยใช่ค่ะ
ต้องต้องต้องหลีกเรื่องเรื่องฝนความชื้น เพราะว่า กัญชาทุกอย่างเอาไปใช้กับคน
อืม
งั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นเกรดที่สูง
ใช่
เราไม่ให้ใช้ยา
อืม
เคมี
ใช่
ที่อันตราย
ถูกต้องค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยต้องกำหนดด้วย ธรรมชาติ
ธรรมชาติของเขา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหืนึ่งช่วงออกดอกก็อย่าเอ้ก็หลีกเลี่ยงควร
อ ม หลีกเลี่ยงหน้าฝนเพราะว่าเดี๋ยวเป็นเชื้อราอืมความชื้นเยอะค่ะ
หน้าฝน ใช่ สองบางที ถ้าจะเติบโตให้ดีต้องมีการเปิดแสงไฟช่วย
ค่ะอาจารย์ อ่าใช่ค่ะใช่
ปิดแสงไฟช่วย
ใช่ค่ะ
เนาะซึ่งจริงๆแล้วไอ้เนี่ยจะเป็นทั่วไปอย่างการปลูกเบญจมาศเขาก็ทำ
อ่า
อ่าเปิดมาแล้วก็เอาพลาสติกคลุมเอออย่างเงี้ยก็พอได้
อ่า <laughs> อ่าค่ะค่ะอาจารย์
ก็ก็ยังพอคุ้มอยู่ถ้าพูดถึงนะโรงเบญจมาศก็ยังทำกันก็ยังโอเค
อืม อืมอืม
ถ้าเปิดวัดจำนวนแสงกี่ชั่วโมงเสร็จครบก็ปิดพลาสติกดำ
ค่ะอาจารย์ อ่า โอเค
ก็ช่วยได้
ก็ช่วยได้
แต่นี้เราก็ต้องคัดเรื่องพันธุ์ที่ว่ามันไม่สูงไปนัก
อ่าใช่
ต่อไปก็ต้องมีการบีดพันธุ์ที่ต้นเตี้ย
อ่าใช่ค่ะ
ดอกดี
ดอกด
คือตอนนี้มันยังปลูกเนี่ยคือ
ี
คือคือกัญชงเนี่ยทุกวันเนี่ยเราปลูกเนี่ย จริงกัญชงเนี่ยผมก็ ศึกษากันมาตั้งยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่ เดี๋ยวนี้ใหญ่ๆก็ไอ้นี่ไปหมดคือกัญชงเนี่ย มันจะเป็นพืชที่เน้นเรื่องเส้นใหญ่ปัจจุบัน
อ่าค่ะใช่
แต่ไอ้ เรื่องสารเนี่ยเราเพิ่งจะมาเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังคาบลูกคาบดอก
ใช
เพราะตอนนี้ก็ยังให้มีแค่รากใบต้น
่ ใช่ค่ะใช่
ดอกไม่ได้
ดอกไม่ได้ค่ะ
ปลูกห่างไม่ได้
ค่ะ
ปลูกเกินอายุไม่ได้พูดง่ายว่าต้นแปดสิบวันก็ต้องตัดเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสารจะเอามาจากไหน
ใช่ใช่ควบคุมหมด ควบคุมหมดทุกอย่าง อืม
ไอ้ตรงนี้ผมก็อยากฝากไว้ว่าหนึ่ง ถ้าเราจะทำพัฒนาวงการก็ต้องต้องต้องให้โอกาส ที่จะพัฒนาเรื่องการผสมพันธุ์ให้ต้นเตี้ย
อืม ตอนนี้มีแล้วค่ะอาจารย์ค่ะเพราะว่าตัวตัวกลุ่มวิสาหกิจส้มเองเนี่ยกำลังก็ก็กำลังทำเรื่องเหมือนกันเพราะว่า
ครับ ครับ
กฎหมายออกมาว่าให้เราสามารถ พัฒนาสายพันธุ์ได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวส้มก็ต้องเรียนเชิญอาจารย์มาเป็นที่ปรึกษาส้มอยู่ดีค่ะ
นี่แหละสำคัญ ก็ต้องเอานัก breeding จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะชวนพวกพวกที่นัก
อ่า
breeding มือมือระดับ
อ
พิ
ื
พักการอะ
ม อืม
ที่ breeding เขาโพดพวกนี้เขาจะมี format เขาอยู่
อืม
นะหมายถึงว่าคือเรา breed ไปเรื่อยไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องมี มีมีมี มีมีสูตร
อ่าใช่
การพัฒนาพันธุ์
ใช่ใช่
นะ ซึ่งตรงนี้แหละจะยากนะแต่ว่าก็ไม่ยากเกินกว่าคนไทย
ใช่ค่ะ ความสามารถเนาะใช่ไม่ยากคนไทยเก่งค่ะ
คนไทยเก่ง เออ
ส้มมีคุณสาด้วยคุณสาช่วยได้เยอะ <laughs> สามีส้มเก่ง
นั่นเขาเก่งอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
นะ
โอเค
ตอนนี้นิดนึง
ค่ะอาจารย์
ทุกอย่างก็คือทำตามความเหมาะสม
อืม
ตาม เหมือนกับที่เราไม่เข้าใจเราก็ไปปลูกเมลอนในเรือนโลง ตอนนี้ก็ขาดทุนกันหมด
อืม
ต้องเข้าใจนะว่า
อืม
เรือนโลงหรือ greenhouse เนี่ย
ค่ะอาจารย์
ไม่ได้กันโรคแมลงเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นแล้วคุณขังโรคแมลงไว้ในนั้นนะ
อ๋อ
คุณเข้าใจนะคุณก็ต้องไอ้นี่เข้าไปงั้นเนี่ยต่อไปมันก็ต้องมีการลมยาลมอะไรฆ่าเชื้อ
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
งั้นเนี่ยเรือนโลงที่ข้างบนเป็นพลาสติก
ค่ะอาจารย์ค่ะ
กันน้ำ งั้นไอ้ด้านข้างเนี่ยควรจะเป็นพลาสติกอีกชั้นหนึ่งเอามูนเก็บได้เวลาคุณลมควันเพื่อฆ่าเชื้อโรค
อ๋ออ๋อ อ่าค่ะค่ะอาจารย์
คุณก็ต้องใช้พวกสารพวกนี้มันก็ต้องลมอบมีเวลาเช่นอบครึ่งชั่วโมง
อืม อ๋อค่ะอาจารย์
นะฮะมันถึงจะตายพวกนี้ถ้าไม่อบมันก็ไม่ตาย
อืม อืมอืม
นะซึ่งซึ่งพวกนี้มันก็ต้องคุยกันต่อไป
อ่าเนาะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็น เริ่มต้นที่ดี
อืม
นะแต่ของผมก็ทำระบบที่ซับซ้อน
กำลังจะถามเลยค่ะว่าอาจารย์เนี่ยก็คือทำคือว่าอาจารย์ท่านนะคะก็มีมีการวางระบบการทำระบบโรงเรือนด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์เล่าของอาจารย์ให้ส้มฟังบ้างสิคะว่าของอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
ฮะ ครับ คือเรือนโลงเนี่ยนะ
ค่ะ
หนึ่งสำคัญที่โครงสร้าง
ค่ะอาจารย์
โครงสร้างจะต้องแข็งแรงทนทาน
ค่ะ
รับแรงลมได้อย่างน้อยร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ไม่ใช่ มาลมพายุมาก็พัง
เรือนส้มวิศวกรเป็นคนออกแบบนะคะเขาคำนวณให้ส้มหมดแล้ว
ครับ
น่าจะได้อยู่
แต่ ถ้าการเชื่อม
ค่ะอาจารย์
มันเป็นอย่างนี้คือโรงเชื่อมกับโรงน็อกดาวน์ต่างกัน
อ่าโอเค
โรงเชื่อมเนี่ยถ้าฉีกขาดก็ไปเลย
อื
แล้วยังไงเขาเชื่อมเนี่ยไม่เนียนบางทีพลาสติก
ม อ่า
ก็ไปเกี่ยวแล้วก็เป็นสนิม
อ่า
แต่โรงที่เราใช้เราจะใช้ของนอกหมด
อ๋อ
มันจะมีสเปคของฝรั่งของฮอลแลนด์เนี่ยแหละ
ค่ะอาจารย์
จะเป็นเหล็กเหลี่ยมแล้วก็เป็นน็อกดาวน์
อ๋อของอาจารย์เป็นโรงเรือนของอาจารย์คือเป็นน็อกดาน์
เป็นน็อกดาวน์ของนอก
ค่ะ
แต่ว่าราคาถูกกว่าหรือใกล้เคียงกับแบบนี้ กับที่นั่นเพราะว่าค่าแรงมันถูก
อืม อ๋อค่ะอาจารย์
แล้วพลาสติกก็เป็นพลาสติกอย่างหนาพลาสติกนี่สำคัญนะ
ค่ะอาจารย์
ในในเรื่องกัญชา
อืม
เนี่ยกำลังจะเถียงกันอยู่
ค่ะอาจารย์
พลาสติกนี่เราจะสั่งนอกแต่ว่า พลาสติกเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจการเคลือบ ยู วี จะดีไหม
อืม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 
สำหรับกัญชา
อ
เพราะจริงๆเราต้องการความเข้มสูงเนาะ
ื ม ใช่ใช่
แล้วเราไปไปกรอง ยู วี ออก
ไม่ได
เพ้ราะบางช่วงเนี่ย ยู วี เนี่ยทำให้เกิดความเครียด
อ่า
อ่ามันจะสปัตซัมช่วงเนี้ยต้องใช้
อ่า
ยู วี
ค่ะอาจารย์
แสงไวโอเลตทำให้เกิดความเครียดสูง
อ่า
มันจะต้องเกินระดับจากเจ็ดร้อยนาโน
ค่ะอาจารย์
คือคือช่วงเจริญเติบโตช่วงแรกก็คือแสงสีเขียว
อืม
ก็ประมาณสามร้อย
ค่ะอาจารย์
สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยพอหกเจ็ดร้อยเนี่ยจะต้องมีระดับหนึ่งที่มันจะเครียดมาก
ค่ะ
ไอ้นี่จะเป็นแสงอุลตราไวโอเลตละ
อืม อืม
ในกัญชาต้องการแต่พืชอื่นไม่ต้องการ
ใช่ค่ะ อ่าฮะใช่ค่ะอาจารย์
พืชอื่นถ้าอุลตราไวโอเลตก็จะเป็นพิษละ
อ่าฮะ
แต่กัญชาเนี่ยจะเกิดความเครียดตรงนี้ได้
อืม
เพราะงั้นเนี่ย แต่เราไม่ได้ลองทำเราก็ยังไม่รู้
ค่ะ
วันหนึ่งถ้ามีโอกาส
<laughs> อ่าใช่มีโอกาสเราก็มาทดลองกันเนาะ
นะ เออซึ่งไอ้พวกเนี้ยสเปคมันจะดีกว่า
อื
ขึ้นไปนอนได้เลย
ม อื
นะอย่างน้อยก็สามปีสเปคเขา
ม อืม
ไอ้นั่นคือตัวอาคาร
อาคาร
นะก็ถูกฮะตารางเมตรสองสามพันบาท
อ่า
นะทั้งระบบตอนนี้ระบบเนี่ยทั่วไปเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า dose in line คือ
ค่ะอาจารย์
ใช้ปุ๋ย เอ บี แล้วก็ดูด
อ่า
ใส่ท่อแล้วก็ส่งจ่าย
แล้วของอาจารย์นะคะ
เดี๋ยวนิดหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยคำว่าอย่างเงี้ยคือหนึ่งมันควบคุมตั้งแต่ต้นสายปลายสายต้นแรกกับต้นเนี่ยไม่ไม่ได้
ค่ะ อืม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  อ่าใช่ค่ะ
สองค่า อี ซี ก็ไม่รู้
ค่ะอาจารย์
ซึ่งส่วนใหญ่ไอ้ระบบ dose in line เนี่ยเขาใช้แบบ outdoor หรือใช้กับพืชทั่วไป
อ่าฮะ
แต่ของผมนี่จะเป็นระบบที่ผสมทุกอย่างในถัง
อ๋อ
ปรับสภาพทุกอย่าง
อ่าฮะ
เราจะมีตัวปุ๋ย
ค่ะอาจารย์
เอ บี ทั้งหลายแต่ว่า เอ บี Advanced นะไม่เราพูดง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจว่า เอบี
ค่ะ โอเค
แล้วก็มีตัวปรับสภาพกรดด่าง
อ๋อ
เครื่องมันจะ adjust มันเอง
โอ้
มันจะมีตัววัดเซนเซอร์วัดค่าอี
อ่าฮะ
ซี ถ้าเป็นกรดไอ้วัด พี เอช ค่า อี ซี ถ้าเป็นกรดมากมันก็จะเติมตัวนั้นถ้าเป็นด่างมากก็จะเติมตัวนี้
อื
นะ
ม
เสร็จแล้วพอมันนิ่งเสร็จก็วัดค่า อี ซี
อื
คุณส้มก็ตั้งค่า
ม
อี ซี ได้คือความเข้มข้น
อืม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 
ว่าเอาเล็กๆเอาความค่าอี
เท่านี้อ่า
ซี หนึ่งอ่าสองหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เสร็จแล้วจะจ่ายเท่าไหร่แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัด
ค่ะอาจารย์
ปริมาตรต่อต้น
โอ้
ว่าต้นขนาดนี้วันละหนึ่งลิตร
อ่าค่ะอาจารย์
แบ่งจ่ายสามครั้ง
อ่าค่ะอาจารย์
แล้วก็ไปสัมพันธ์กับอุณหภูมิ
ค่ะอาจารย์
กับแสงแดด
อ่า
ถ้าอุณหภูมิลดแสงแดดน้อย
ค่ะอาจารย์
ก็ตัดงวดนั้นออกไปเช่นครั้งที่สามอาจจะไม่จ่าย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์วัดที่นั่นอีก
อ่า
แล้วก็เซ็นเซอร์ที่วัดในโรงเนี่ยเยอะแยะไปหมด ทั้งระบบเนี่ยมัน แม่นยำกว่า
แม่นยำกว่าใช่ไหมคะ
แต่ต้นทุนมันก็สูงกว่า
อืม
นะ ที่เราคิดเนี่ยคำนวณเนี่ย ต่อ ตารางเมตร
ค่ะอาจารย์
นะเช่นว่าเรือนโรงมันจะเป็นสเปคมาตรฐานเนาะก็คือ สี่ แล้วก็สี่คือหน้าก็แปด
ค่ะ
ความสูงเราจะยกสูงเพราะว่า
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะร้อนมาก
ค่ะอาจารย์
แล้วก็หลังคาโค้ง
ค่ะอาจารย์
แล้วก็มีตัว ดูดระบายอากาศ
อืม
ควบคุมแล้วก็เซ็นเซอร์วัดคาร์บอนไดออกไซด์วัดสเปกตรัมแสง
อืม อืม อืม
วัดความชื้นในอากาศวัดความชื้นในดินในวัสดุ
เอา อ่าฮะ
แล้วก็ปริมาตรการคำนวณ
อ่าฮะ
นะพวกเนี้ย ตารางเมตรหนึ่งประมาณ สามสี่ พัน
อืมตารางเมตรหนึ่งประมาณสามสี่พัน
นะ ไร่หนึ่งเวลาเราคิดเป็นไร่เนี่ยนะคือไร่หนึ่งคือไร่
ค่ะอาจารย์
ไร่ต่อเนื้อที่ปลูกนะ
ค่ะอาจารย์
เนื้อที่เรือนโรง
ค่ะ
หนึ่งไร่ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรที่ปลูก
ค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์
ก็ประมาณ สี่ห้า ล้านบาท
ว้าว แพงเกินไปสำหรับ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านค่ะเนาะ
นะ แล้วก็สำหรับนักวิชาการจำจริงต้องใช้
อืม
คุณจะเอานักวิชาการมานั่งจดอุณหภูมิทุกนาทีได้ไหม นะความชื้น
<laughs> ไม่ต้องเลยอ่า
มันทำไม่ได้
มันทำไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณมีพวกนั้นติดปุ๊บ
อ่าฮะ
คุณสามารถที่จะอ่านทุกอย่างออก
อ่า
เอ๊ะความชื้นมากไปมันมีโรคนะมันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์เงี้ยอันนี้แหละคือคอนเทนต์พอคุณทำไปซ้ำๆสักสองสามรอบเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า ค่ะอาจารย์
คุณจะเก่งแล้วพวกนี้ก็
อืม
reset ได้ออนไลน์หมด
อืม
ควบคุมได้ออนไลน์หมด
อืม
นะครับโปรแกรมก็พอดเป็นกราฟได้ตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือว่าถ้าเป็นโรงเรือนแบบที่อาจารย์ท่านทำมาก็คือว่ามันก็จะครบหมดทุกอย่างค่ะเพื่อนๆคือว่าเรียกได้ง่ายๆว่าเรานั่งดูอย่างเดียวเราตั้งเซตค่าขึ้นมาแล้วเราก็นั่งดู
อืม นะ ก็คิดไว้แต่ว่าไอ้นี้แพง
อันนี้แพง
คือ image processing
อืม
เราอยากจะติดกล้องวิ่งเข้าไป
อืม
แล้วก็สามารถทำไปเรื่อยๆเราจะจะออกดอกไม่ออกดอก
อ่า อ่า
ซึ่งในเมืองนอกเขาก็ทำโปรแกรมที่ในจีนเขาก็ทำว่าฉายไปปุ๊บ
ค่ะ
แอปเปิลสุกแล้วนะ
อ่าฮะ
อ่ะคุณตัดได้หรือก็มีหุ่นยนต์ไปตัดเลย
อ่า เอ้า
คือไอ้พวกเนี้ยถ้าติด image processing เนี่ยเราจะถ่ายปุ๊บเลยมีโรคมีแรง
อืม
นะมันเครียดพอไหมที่จะเกิดไอ้นี่
อืมฮึอืมฮึ
เกิดตาดอกเกิด
ค่ะอาจารย์
ไตโคมไหม
อืม
เยอะมากน้อยจริงๆแล้วถ้าทำจริงๆเนี่ยนะมันทำได้หมด
อืมมันทำได้หมดเนาะ
ถ้า ทำได้หมด
คนไทยเราเก่ง
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ถูกลง
ถูกลง
ผมบอกเลยอุปกรณ์จีนตัวนี้ถูกแต่มันจะไปแพงไอ้ตรงโปรแกรมที่เขียน
อื
นะครับก็
ม
ก็ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้เนาะ
อืม
โอเคค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปของส้มอะค่ะส้มจะ ขออนุญาตอาจารย์แล้วว่าขอขออนุญาตเอาโรงเรือนของอาจารย์ค่ะคลิปคลิปวิดีโอของโรงเรือนของอาจารย์เนาะใส่เข้าไปในคลิปให้ส้มด้วยแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองดูเนาะว่า
ครับ ครับ
เทคโนโลยีในโรงเรือนของอาจารย์เป็นยังไงบ้างซึ่งซึ่งซึ่งอาจารย์พูดให้ส้มฟังคร่าวๆแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้ ก็คงขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ก็หวังว่านะคะว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะสำหรับข้อมูลที่ส้มได้รับจากอาจารย์ท่านที่ท่านเมตตา ให้คำแนะนำส้มมาเนาะในหลายๆเรื่องเลยโอเคค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวคงจบคลิปเลยเนาะสุดท้ายขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆกับส้มวันนี้ ได้เต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคอย่าลืมนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ส้มด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บี ห้า จี โรงเรือนผลิตพืชระบบอัตโนมัติ อัจฉริยะความแม่นยำสูง Automatic Plant Factory
Medical Grade สำหรับทุกพืช ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บันทึกข้อมูลได้ทั้งตารางและกราฟตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก็บข้อมูลได้บนคลาวด์นำไปทำ Big Data เอ ไอ วิเคราะห์ประเมินผล ระบบการรักษาความปลอดภัย จี เอส พี Good Security Practice รั้วล้อมรอบมิดชิด ติดกล้องวงจรปิด เก็บข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครอบคลุมพื้นที่ทั้งภายในและภายนอก พร้อมสัญญาณแจ้งเตือนภัย หน่วยงานของรัฐต่างๆ สามารถดูข้อมูลได้ตลอดเวลา มีป้อมยามรักษาความปลอดภัย ควบคุมบุคคลเข้าออก ระบบ Greenhouse คุณภาพสูง มาตรฐานทั้งเหล็กหนา ชุบกว่าไน ต้านแรงลมได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อายุเหล็กใช้งานได้ สิบถึงยี่สิบ ปี พลาสติกหนา เหนียว ทนทาน อย่างน้อย สาม ปี แสงผ่านได้ และป้องกันแมลงขนาดใหญ่ได้ ประตูเรือนโรง เปิดปิดอัตโนมัติ สแกนบัตรเข้าออก เป็นระบบการผลิตการเกษตรมาตรฐาน จี เอ พี ที่ได้คุณภาพ สะอาด ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเมล็ด ทุกส่วนติด คิว อาร์ Code ทุกขั้นตอนตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ตลอดเวลา
Automatic Plant Factory ที่ควบคุมการทำงานด้วย พี แอล ซี คอมพิวเตอร์อุตสาหกรรม และรับรู้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ เพื่อประเมินผลการผลิตพืชคุณภาพสูง แม่นยำ เสถียร Medical Grade
Automatic Plant Factory ควบคุมน้ำ ปุ๋ย ความชื้น อุณหภูมิ พัดลมระบายอากาศ เพิ่มการสังเคราะห์แสงและเพิ่มปริมาณสารในพืชให้สูงขึ้นได้ อุปกรณ์ทุกชิ้นทนทานมาตรฐานอุตสาหกรรม ทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในระยะเวลาเป็นปีๆ ระบบ Automatic Plant Factory จะทำงานแทนนักวิชาการในการจดบันทึกข้อมูลได้ทุกนาทีตลอดทั้งปี โดยไม่มีการผิดพลาด และสามารถสร้างเป็นกราฟและตาราง เพื่อนำไปวิเคราะห์และบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างง่าย รวดเร็ว เป็นปัจจุบัน ติดตั้งกล้อง Image Processing เพื่อตรวจจับประเมินผลการเจริญเติบโตของพืชได้ตลอดเวลา คำนวณจำนวนดอกและประเมินอายุของดอกก่อนเก็บเกี่ยว เก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์ ทำ Big Data วิเคราะห์ประเมินผล เอ ไอ และจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดมากกว่าใช้แรงงานมนุษย์ สะดวก รวดเร็ว แม่นยำ ตรวจสอบได้ หนึ่งระบบสามารถใช้ควบคุมได้ สิบถึงยี่สิบ โรงเรือน หรือตั้งแต่ขนาดเล็กหนึ่งงานจนถึง สิบ ไร่ มีห้องเก็บนิรภัย และห้องผึ่งแห้ง ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น บี ห้า จี คือนวัตกรรมเกษตรล้ำยุคที่สุดในยุคนี้และในอนาคต เราจะก้าวหน้าอย่างมั่นคงยั่งยืนไปด้วยกันทุกคน ปลูกพืชคุณภาพสูงได้โดยใช้คนน้อย นอกนั้นระบบจะทำงานอัตโนมัติด้วยฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เราเป็นทีมคนไทยรุ่นใหม่ วิจัยพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง